สวัสดีครับป้าเป็นยังไง
ปวดหลัง
ปวดหลัง ตรงนี้เลยนะ
นี่แหละ
ปวดที่อื่นอีกไหม
ปวดหัวเข่าด้วยแล้วก็เป็นเหมือนกับ
ปวดหัวเข่าขวา
มดลูกมันจะลงไปทางโน้นมันเป็น
โอ้ไปหมดเลยหมดลูก
ไปหมดเลย
แล้วที่อาการหนักๆตอนนี้ที่จะมาหาหมอเรื่องอะไรปวดเข่าปวดหลังนะ
เรื่องปวดหลัง ปวดหลัง
มีชาไหม
ไม่มี
ไม่มีชาปวดหลังอย่างเดียว
ปวดหลัง
ปวดเวลาไหน
ปวดเวลายืนอย่างนี้ก็ปวด
ยืนก็ปวด
เดินก็ปวดแต่ว่า
เดินก็ปวดเป็นมานานเท่าไหร่แล้วดูการถามนะ
เป็นมา
นานเท่าไหร่แล้ว
2 ปีแล้ว
2 ปี ใช่ไหม2 ปีเริ่มปวดใช่ไหม
เริ่มปวด
แล้วตอนนี้หนักขึ้นไหมกว่า2 ปีที่แล้ว
หนักขึ้น
หนักขึ้น
จะไปหา
แล้วตอนนี้ปวดมากเวลาไหน
ปวดบ้างเวลาเดิน
เดินไกลไหมถึงปวด
เดินไกลเดินใกล้ก็ปวด
เหรอเดินทันทีก็ปวด
เดินยืนก็ปวด
ยืนก็ปวดแล้ว
ยืนแต่มีแต่อยาก
อยากจะก้มลงไป
ก้มลงใช่
นะคนไข้อยากจะก้มไม่อยากยืดตรง
ก้มลงไปแล้วก็ท้องก็เหมือนจะมันลงไปทางเนี้ยท้อง
อ๋อ
เหมือนจะมดลูกมีมดลูกนี่ด้วย
ถ้าก้มลงแล้วรู้สึกดีขึ้นไหม
ก้มลงก็รู้สึกดีกว่าเดิม
ดีกว่ายืนตรงถูกไหม
ใช่
เห็นไหมอันนี้เป็นลักษณะของคนไข้ ยืนได้นานไหมหรือยืนทันทีก็ปวดทันที
ยืนไม่ได้นานพ
ประมาณกี่นาที
อจะยืนไป 4-5 นาทีก็อยากจะนั่งอยากจะนั่งใช่
4-5 นาทีก็อยากจะนั่งแล้ว อันนี้สำคัญนะครับว่าวันนี้คนไข้มีอาการลักษณะอย่างนี้ 4-5 นาทีแต่ถ้าเรารักษาแล้วดีขึ้นเขาจะต้องอาการตรงนี้ต้อง อาจจะยืนครึ่งชั่วโมงก็ปวดหรืออะไรอย่างนี้ เราใช้เป็นตัววัดได้ด้วย คำถามที่เราถามเนี่ยดูให้ดีเดี๋ยวเรานั่งรอก่อนครับ นะดังนั้นลักษณะคุณป้านั่งก็นั่งแบบนั่งห่อหลัง
นั่งงอ
เพราะนั่งยืดตรงไม่ได้
ยืดตรงไม่ได้
มีไม่มีชาไม่มีมึนเลยเหรอ
ไม่มีชา
โอเคดีถ้าไม่มีชาไม่มีอ่อนแรงก็ prognosis หรือพยากรณ์โรค ก็น่าจะเป็นทางที่ดีหน่อย
นี่เอา
แต่ถ้าคนอ่อนแรงหรือชาก็เกี่ยวกับเส้นประสาทก็อาจจะการรักษาก็อาจจะยากหรือช้าเนาะ ยืนให้หมอดูครับ ยืนหันหลังครับ ยืนหันหลังให้หมอดูนะยืนตรงเลย นะครับตอนนี้รู้สึกว่าตัวเตี้ยลงไหม
เตี้ยลงถ้ายืนเนี่ยมันต้องเป็นปวดลงไป
เตี้ยลง ครับพอยืนตรงปั๊บปวดทันทีถูกไหมปวดตรงไหนครับชี้
ตามขา อย่างเงี้ย
ตรงนี้ลงขาเลยไหม
อันนี้ปวดนี่ก็มันก็ลง
มาลงขาเลย
ค่ะ
ถ้าก้มหลังก้มหลังให้หมอดู
ถ้าก้มหลัง
ก้มเป็นไง
ก้มก็ ค่อยยังชั่วหน่อย
ค่อยยังชั่วจำไว้นะ ยืนตรงแอนหลังปวด แต่ก้มดีขึ้นต้องคิดตลอดว่าเกิดจากอะไรคุณต้องวิเคราะห์ให้ได้ที่อาจารย์สอนไปแล้ววันนั้นแอนหลังจ้ะ ปวดไหม
ต้องปวดตรงขา
โอ้ปวดมากขึ้นเลยเห็นไหม
ปวดตรงนี้
แอนนิดเดียวก็ปวดแล้วยืนตรงก็ยังปวดนะมันแอนหลังไม่ต้องเลยจริงๆแล้ว ตอนนี้บิดซ้าย ตัวขาอยู่กับที่ก่อนบิดตัวซ้าย
ปวดไหมคะ
ปวดไหม ปวดไหม
ปวดน้อย
ปวดตรงน้อยๆตรงไหนครับ
ปวดตรงนี้น้อยๆ
ปวดมาตรงก้นทางซ้ายบิดขวา ขวาปวดตรงไหน
ปวดตรงนี้
เห็นไหมบิดขวาปวดขวาบิดซ้ายปวดซ้าย มาเอียงซ้ายครับเอียงตัวไป ปวดไหม
ก็ปวดนิดหน่อย
มาซ้ายนะซ้ายหรือขวา
ขา
ขาขวาขาซ้ายพอเอียงซ้ายก็ไปซ้าย เอียงขวาครับ
เหนื่อย
ไปขวาไหม
ไป
เห็นไหม ทิศทางการเคลื่อนไหวเป็นตัวบอกโรคเรานอนครับคุณป้านอน นอนหงายนอนหงายนอนหงายกันเลยนอนตี ถ้านอนปวดไหมครับ
นอนเหรอ
ครับถ้านอนอยู่บ้านนี่อะไรเงี้ยตอนนอนปวดไหม
ถ้านอนบางทีก็ปวด
ครับ
นอน
บางทีก็ปวด
บางทีก็ปวด
บางทีเช่นเวลาไหน
บางทีเช่น
บางวัน หรือบาง
บางทีบอกอยากจะมันก็ปวดไปอยู่แต่ว่าบางครั้งมันก็พลิกไป ก็พอปวดแล้วก็พลิกไป
พลิกไปแล้วก็ดีขึ้น
พลิกไปก็พอดีขึ้นหน่อยหน่อยแต่มันไม่หาย
อ๋อ ไม่หายนะครับนอนหงายครับแล้วการรักษาได้รักษาอะไรมาบ้าง
รักษาที่โรงพยาบาลก็หมอเขาก็บอก
เขาบอกว่าเป็นอะไรครับ
กระดูก คด
กระดูกคดแล้วก็
ข้างหลังคด
ทับเส้นประสาทไหม ได้บอกไหม
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก
บอกแต่ว่ากระดูกคดเขาทีมันไม่ดีกระดูก
กระดูกคดจ้าจ้าแล้วเขาให้รักษายังไงครับการรักษาของเขา
การรักษาหมอก็บอก ให้ยากิน
ให้ยากิน
คือกินยา แคลเซียม
แคลเซียมโอ้โห กระดูกป่านนี้กินแคลเซียมไม่อยู่แล้วครับอายุมากไม่อยู่แล้วครับการกินสะสมแคลเซียมต้องกินตั้งแต่ยังไม่เป็นนู่น นะ แล้วก็กินยาฉีดยาไหม
ไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดให้ยากินเนาะ
ให้ยากิน
แล้วได้รักษามานานเท่าไหร่
แต่ไม่แบบแคลเซียมเขาไม่ได้กินเยอะพอกินแล้วมันไม่เห็นผลเขาก็เลย
ครับ มันจะไปเห็นผลแล้วไม่มีละมันกินกันตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวแล้ว เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรเยอะคุณ
ทำนา
ทำนาเนาะอาชีพทำนาทำมาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก้มหลังเดินมาก
แล้วหยุดทำนามาหรือยังตอนนี้
อยู่แล้ว
หยุดมากี่ปีแล้ว
2 ปี
2 ปีตั้งแต่ปวดนี้ใช่ไหมครับ นอกจากกินยาแล้วรักษาอะไรอีกการนวดจับเส้น
ขา จับเส้นคราวนี้เขาก็บอกว่า มันค่อมลงไปมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับมดลูกมันลงมันหย่อนเขาว่า
ว้ายคนละเรื่องกันเลย
เออเนี่ยเขา
กระดูกค่อมหลังค่อม <laughs> มันเป็นที่กระดูกเราเสื่อมแล้วทรุดตัว
นั่นแหละนั่นแหละ เออ
แล้วก็ตัวนี้จริงๆแล้วหินปูนเบียดเส้นประสาท นะ พอเบียดเส้นประสาทที่อาจารย์บอกว่าเวลายืนตรงน้ำหนักกดหินปูนก็กดเข้าไป ทำให้เขาตรงไม่ได้เพราะมันปวดร้าวลงขาไปโดนเส้นประสาท นี้วิธีการธรรมชาติที่คนไข้จะต้อง พยายาม ปรับตัวเองให้อยู่รอดก็คือหลังค่อม พอหลังค่อมช่องเส้นประสาทด้านหลังจะเปิดออกเขาจึงสบายขึ้นในท่าปวดในท่าก้มเห็นไหมอันนี้ condition ก็คือ spondylosis แล้วก็ กระดูกทับไม่ใช่หมอนนะและไม่ใช่กล้ามเนื้อแล้ว
กระดูกค่ะ
แต่กล้ามเนื้อมาแน่นอนเดี๋ยวเรายังไม่ได้ตรวจ กระดูกทับเส้นกล้ามเนื้อก็ต้องอักเสบไปด้วย มันหลีกเลี่ยงกันไม่ได้ แต่ต้องแยกระหว่างหมอนกับกระดูกทับ ถ้าหมอนะก้มจะปวด แต่นี่คนไข้ก้มเป็นไง สบาย แต่แอนจะปวด นั้นคนกรณีนี้คือกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาท อาจารย์ไม่ต้องเอ็กซเรย์ก็รู้แล้ว เพราะอายุมาก เสื่อมอยู่แล้ว condition ให้อยู่แล้ว นี้เรามาดูตรวจต่อนะ ตรวจต่อ เดี๋ยวอาจารย์เช็คดู SLR พวกนี้จะ negative นะครับ เพราะว่าไม่ได้เส้นประสาทไม่ได้ถูกกดจนรุนแรง อาจจะ negative ได้คือยกแล้วไม่เป็นไรนะครับ แล้วที่สำคัญแรงอ่อนแรงลงไหม
อ่อนลง
ลองดู นี่ถ้าอ่อนแรงดูเราเช็คกำลังกล้ามเนื้อนิ้ว กระดกนิ้วครับ กระดกข้อนิ้วขึ้น เก่งเลยครับ เก่งครับ เก่งสู้นะ สู้นะ อย่าให้หมอกดลงนะ สู้กัน สู้ อีก สู้หมอ อีก เต็มที่ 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 ขวาอ่อนแรง ขวามาหน่อยนะ นี่ไง ซ้ายยังโอเค แต่ขวานี่ เห็นไหม ลดลงประมาณสัก 10-20% แล้วเห็นไหม นี่ เห็นไหมเราแยกเลยเลย นั่นแสดงว่าคุณป้าเนี่ยถูกกดทับเส้นประสาทมานาน นี่คือภาวะที่ถูกกดอยู่ตลอด ยืนเดินเมื่อไหร่ก็กด เพราะฉะนั้นก็จะหนักขึ้นหนักขึ้นจาก2ปี พอเดินเดินมากๆก็ไม่ไหวแล้ว เส้นประสาทก็เริ่มแล้ว ชามึนไม่มีนะ ชามึนมีไหม
ไม่มีเนี่ยแต่ว่าบางทีบางนานๆนอนนอนนานๆบางทีก็ ทับ
เป็นไงครับ
เออเอาขาทับกันอย่างนี้บางทีก็ชา
อ๋อ บางทีถ้าทับกันชา โชคดีที่ว่าตอนนี้ยังไม่ชามึน แต่การอ่อนแรงออกมาให้เราเห็นแล้ว เห็นไหม เช็คได้ ทีนี้ นั้นสรุปแล้วเคสนี้คือกระดูกทับเส้นประสาท แล้วก็มีภาวะการอ่อนแรงประกอบ และที่สำคัญคือการปวดของเขาที่เขาอยู่ลำบาก การรักษาก็ไม่แค่กิน แค่ให้แคลเซียมไม่ได้ช่วยหรอกครับ ยาแก้ปวดอักเสบมีไหม
ไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยได้กิน มีโรคกระเพาะไหม
ไม่มี
โอเค อันนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วคุณหมอจะผ่าตัดหรือเปล่าเนี่ยพูด
หมอก็ให้กินแคลเซียมไปก่อนแล้วมันกินไม่ดีขึ้นก็เลยเลิกกิน
การโรคอย่างนี้ตามหลักแล้วต้องรีบดึง ต้องรีบปรับกระดูกเพื่อให้ลดการแรงกดที่เส้นประสาท เพราะถ้าปล่อยนานเมื่อไหร่คนไข้จะอ่อนแรง เสี่ยงต่อเป็นอัมพาตไปเรื่อยๆยาเยอะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่
อัมพฤกษ์อัมพาต จ้ะ
ขนาดมีกระดูกก็ยังเป็นยังลำบากใจ
นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการรักษาที่ไม่ถูกวิธี ปล่อยให้คนไข้แย่ลงถึงที่สุด ทำไมเขาไม่แนะนำการไปบำบัดกายภาพหรืออะไรก็ว่าไปนะ อันนี้คือข้อเสียถ้าคุณป้ามาช้ากว่านี้โอกาสจะช่วยไม่ได้ แต่ตอนนี้เท่าที่ดูเช็คแรงแล้ว โดยรวมแล้วยังลองลดลงไม่เยอะ ก็ยังมีโอกาสฟื้นฟู
แต่บำบัดกายภาพบำบัดไม่เคยไปทำก็ไม่ดีขึ้น
มีหายปวดแล้วก็ยังไปเดินหายแล้ววันนั้น
ทำมากี่ครั้ง
ทำอะไร
ก็ไปเดินป่าโดน
อะไร
ป้ายมันก็เช็คมาอีก
ไม่มี
หลายครั้งทำอะไรบ้าง
ทำ
โอ้
ค่อยยกขาให้
กำลังใจ
ดึงให้อะไร
เขาดึงหลังให้เปล่า
ไม่
โอ้เห็นไหม
ตรงนี้ต้องดึง
ตรงนี้ต้องดึงเพราะกลไกมันอยู่ที่กระดูก
อาจารย์ ดู
ถ้าไม่แก้กระดูกคุณจะแก้ได้อย่างไร คุณไปยกขายกแข้งไปนวดมันก็ไม่ได้ผล
อย่างนี้เขาเรียกอย่างนี้เขาเคส degenerative disc ป่ะอาจารย์ degenerative disc
ใช่ degenerative disc degenerative ไอตัวกระดูกด้วย
ที่หนู
ไม่ใช่ disc อย่างเดียว
ไม่ใช่ disc อย่างเดียวนะทั้งหมดเลยนะ
ทั้งหมด
lumbar ด้วยนะ
ใช่ตัว bone ด้วยตัว disc ด้วยแล้วทำให้กระดูกแคบลง ก็เลยทำให้กดไงเพราะฉะนั้นยืนตรงปั๊บน้ำหนักตัวตรงปั๊บก็กดเบียดอย่างนี้เลย
ไม่ใช่ disc อย่างเดียวนะ
ไม่ใช่ disc อย่างเดียวครับ disc เป็นเพียงส่วนหนึ่งครับเวลาเสื่อมมันจะมาทั้งหมด
เป็นเหมือนกัน
นะครับไม่ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวการรักษาจะต้องไปดึงหลังนะคะต้องดึงกระดูกเพื่อให้คลายออกแล้วก็เดี๋ยวหมอจะสอนท่าบริหารให้ ท่าบริหารหลายท่าที่จะช่วยทำให้ช่องเส้นประสาทเปิดตัวออก นะครับแล้วก็จะช่วยได้ แล้วก็ค่อยๆดึงปรับเส้นประสาทคลายตัวก็เมื่อไหร่ก็จะดีขึ้น แล้วเดี๋ยวเราต้องตรวจระบบกล้ามเนื้ออีกทีว่ามีการเกร็งกล้ามเนื้อก็จะเกร็งตามไปด้วยครับ
อันนี้เหรอคะ
งั้นกล้ามเนื้อก็จะมีปัญหาตามด้วย นะคุณป้าเดี๋ยวดึงหลังนะตะแคงลุกขึ้นครับ